ครับ กราบสวัสดีครับ หยุดมาหลายวันนะฮะ แล้วก็ครึ้มมา วันนี้วันที่ 3 ผมคิดว่าก็คงจะตกแน่นอนนะฮะ ดูนะฮะ ดู เมฆฝนลอยต่ำ เสียงฟ้าก็ร้องนะครับ ครับ เนี่ยฮะ ครับ ครึ้มมาเชียว ลมก็พัดมานะฮะ เหมือนกับว่าฝนจะมาแล้ว อากาศดีครับ อากาศดีมาก ก็เห็นว่าประกาศมาว่า ฝนจะตกหนักมาหลายวัน ก็รออยู่ครับ ท่านดูนะฮะ เมฆฝนลอยต่ำมา ครึ้มมาเชียว นะฮะ ต้นข้าวก็สวยนะ เขียวชอุ่มทีเดียว เสียงฟ้าก็ร้องนะ ต้อนรับ ลงเม็ดแล้วนะฮะ มาละเสียง ลมก็มาแรง ครับผม ลมแรงนะครับผม